กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ นอกเหนือจากข่าวเช้าที่เรานำมาอัปเดตกันในทุกวันแบบนี้แล้วนะครับเรายังมีการอัปเดตข่าวในช่วงเย็นทุกวันด้วยเช่นเดียวกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงของพูดข่าว ไอ ที ครับซึ่งจะอัปเดตในช่องของ Mascot ไอ ที by POPOB เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมข่าวสารดีๆในช่วงเย็นกันได้แล้วนะครับมาที่ข่าวแรกดีกว่ามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ OPPO A เก้าสอง ห้า จี ครับล่าสุดโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองเป็นที่เรียบร้อยรุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ในราคาเริ่มต้นเนี่ยคาดว่าประมาณ แปดพัน บาทครับและนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับชิปเซ็ตนะครับที่เดาว่าจะมาพร้อมกับ Dimensity แปดร้อย จับคู่กับ RAM แปด กิก แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับหลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A เก้าสอง เอส ในประเทศจีนครับเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาล่าสุดก็มีเบาะแสของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องใหม่ในตระกูล A Series ของเขานะครับอย่าง OPPO A เก้าสอง ห้า จี ออกมาเพิ่มเติมด้วย และชื่อของ Oppo นะครับในรหัส พี ดี วาย ที ยี่สิบ แล้วก็ พี ดี วาย เอ็ม ยี่สิบ ที่คาดว่าจะเป็น OPPO A เก้าสอง ห้า จี ได้ผ่านการรับรองจาก Tenna ของประเทศจีนแล้วซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ครับพร้อมกับเผยดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับให้ได้ชมกันแบบชัดๆด้วย กับกล้องหน้าครับมีการเจาะรูไร้ขอบ หนึ่งตัวแล้วก็จะมีฝาหลังที่มีการไล่เฉดสีที่สวยงามมีกล้องหลังสามตัวบนกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเขา ข้อมูลสเปคบางส่วนที่หลุดออกมาในเว็บไซต์ Tenna นะครับระบุว่าเจ้าตัว OPPO A เก้าสอง ห้า จี จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมครับหน้าจอแสดงผล หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ชิปเซ็ตเป็น Octa-core Processor ความเร็วที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ คาดว่าจะเป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย RAM จะแบ่งเป็น สอง รุ่นคือ หก กิก แล้วก็ แปด กิก ส่วน ROM หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่รองรับ Micro เอส ดี Card นะ กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สิบหก ล้านพิกเซล แปด ล้าน และ สอง ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ มาพร้อมกับระบบ Android สิบ ในเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ แปดพัน บาท สำหรับรุ่น RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และอีกรุ่นหนึ่งที่มีสเปคมากขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท สำหรับรุ่น RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ข้อมูลบางส่วนเนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยเราจะรีบนำมาฝากกันเลยครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้
Live my way.
If your head's in the clouds, then what are feet for? Been stuck on the ground.
ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มาคุยถึงโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Pixel Google กันดีกว่า ในรุ่นของ Pixel ห้า ห้า จี ครับ มีการเผยภาพเซตใหม่ออกมานะครับ ยืนยันว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกแปด รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมกับ Android สิบเอ็ด ตั้งแต่เราซื้อเครื่องมาเลย เรียกได้ว่ามีข่าวมาค่อนข้างเงียบพักใหญ่เลยนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเพียว Android จากทาง Google อย่าง Pixel ในรุ่นใหม่คือรุ่นที่ห้าล่าสุดเนี่ยมีภาพปล่อยออกมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ครับ คาดว่าเป็นภาพของ Pixel ห้า ห้า จี ออกมาให้เราได้ชมกันด้วย Pixel ห้า ห้าจี ในครั้งนี้นะครับจะมาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอไร้ขอบเจาะรูวางกล้องไว้บนหน้าจอด้านซ้ายบนนะครับและด้านหลังเนี่ยให้กล้องมาเป็นกล้องคู่ครับบนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเขาแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องด้วยมีสัญลักษณ์ตัว G อยู่ที่ด้านล่างนะครับสวยงามดีแหละสำหรับสเปคของ Google Pixel ห้า ห้าจี คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ห้าจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี Plus ในชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี หรือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งคือ เจ็ดหกแปด อย่างที่เราพูดไว้ช่วงต้นคลิปนะครับ ซึ่ง สอง รุ่นนี้เนี่ยจะมีการรองรับเครือข่าย ห้าจี ในเรื่องของ RAM ให้มา หก กิก รอมหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ ถือว่ามาพร้อมกับ Android เวอร์ชันใหม่ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะ เป็นแค่ข้อมูลบางส่วนเท่านั้น ไว้ถ้าหากมีข้อมูลเกี่ยวกับ Google Pixel อีกใครใครที่เป็นแฟนๆ Pixel เนี่ยรอได้เลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลย และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งชื่อเพจไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย